ตอนพระรามราชนิเวศ 2
โอ้โห ที่นี่สวยจังเลยนะก้าวแต้มชอบจังเลย
ใช่แล้ว ทั้งสวยทั้งอากาศดีเลยล่ะ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยทรงใช้พระรามราชนิเวศเป็นที่รับรองแขกเมือง เช่น การพระราชทานเลี้ยงราชทูตด้วยนะ
ทูตต่างชาติที่ได้มาเยือนพระรามราชนิเวศต้องประทับใจแน่ๆเลย
แล้วด้านบนเป็นห้องอะไรบ้างล่ะ
ด้านบนก็จะมีห้องพระบรรทม ห้องทรงพระอักษร ห้องทรงพระสำราญ แล้วก็ห้องพักสำหรับข้าราชบริพารฝ่ายใน แต่หลังจากรัชกาลที่ 6 เสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ก็ไม่ได้เสด็จมาประทับที่นี่อีก
อ๋อ เสด็จไปประทับที่พระราชวังไกลกังวลหัวหินใช่ไหม
เก่งมากเลย วิเชียรมาศเนี่ย ความรู้รอบตัวดีมากเลยนะจ๊ะ รัชกาลที่ 7 ได้พระราชทานให้ใช้พระราชวังนี้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนวังพระรามราชนิเวศ โรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรม โรงเรียนฝึกหัดครูผู้กำกับลูกเสือในพระบรมราชูปถัมภ์ และโรงเรียนประถมวิสามัญหญิงตามลำดับ
ใช้ประโยชน์คุ้มค่าจริงๆเลยนะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะจ๊ะ เมื่อตอนเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา หรือสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ใช้พระราชวังนี้เป็นที่ตั้งกองบัญชาการทหารด้วยนะ
แล้วปัจจุบันนี้ล่ะ ใช้ทำอะไรบ้าง
ปัจจุบันพระราชทานให้เป็นที่ตั้งของจังหวัดทหารบกเพชรบุรี ซึ่งได้ร่วมมือกับกรมศิลปากร บูรณะพระรามราชนิเวศให้เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ศิลปะของจังหวัดเพชรบุรีอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละจ้ะ
แล้วถ้าเราจะพาเพื่อนมาดูเยอะๆ จะได้ไหม
ก็ต้องประสานมาที่กองพันที่ 2 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจังหวัดทหารบกเพชรบุรีจ้ะ ก้าวแต้ม ยืนนิ่งเชียว ไม่สงสัยอะไรเลยเหรอจ๊ะ
สงสัยสิ สงสัยว่าใกล้ๆเนี่ยมีอะไรกินบ้างไหม ก้าวแต้มหิวจนตาลายแล้วเหมียว
แล้วพบกันใหม่นะคะ